ในโลกที่แสนจะวุ่นวายทุกชีวิตล้วนดำเนินไปตามเส้นชะตาชีวิตของตัวเอง ผมเองเชื่อเสมอว่าคนเรามีโอกาสในชีวิตไม่มากนักผมคือใครอย่างนั้นคุณอาจจะสงสัยแต่ไม่ว่าผมจะเป็นใครมาจากไหนมันก็ไม่สำคัญอะไรมากนักผมคือผู้ที่มอบโอกาสและเวลาให้คุณเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเรียกผมว่า ไครอส เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งเขามีหน้าตาที่หล่อเหลาแต่น่าเสียดายที่ชายหนุ่มผู้นี้กลับใช้เวลาในแต่ละวันล่วงเลยไปโดยไม่เห็นคุณค่าของวันเวลาเงินที่ได้จากการขอพ่อและแม่ที่แก่ชราสูญเสียไปกับการดื่มเหล้าและสังสรรค์กับเพื่อนฝูง รวมไปถึงการเล่นการพนันประจำชีวิตที่ดูเหมือนจะไร้ค่าในแต่ละวันของชายหนุ่มผ่านไปวันแล้ววันเล่า ในวันหนึ่งชายหนุ่มได้นั่งกินเหล้ากับเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเขาได้มีการโอ้อวด ในฐานะที่ร่ำรวยขึ้นในเวลาอันสั้นการทำงานที่สบายงานไม่หนักได้เงินดีและได้ชักชวนชายหนุ่มให้ไปทำงานด้วยงานที่เพื่อนเขาเสนอคืองานผิดกฎหมาย ทั้งที่รู้ว่าการกระทำงานผิดกฎหมายนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีและบ่อนทำลายคนสิ่งที่ฆ่าชีวิตผู้คน แต่ความโลภที่อยู่ในใจชายหนุ่มได้ก่อตัวขึ้นอย่างมหาศาลเขาไม่ลังเลที่จะตอบรับคำชักชวนของเพื่อนเขาในทันทีเขาเริ่มต้นเข้าสู่วงการของเส้นทางสีดำ ในช่วงชีวิตแรกของชายหนุ่มเขารู้สึกดีกับเงินจำนวนมากที่เข้ามาหาเขาจากเงินเพียงไม่กี่พันเริ่มมากขึ้นจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนชายหนุ่มเริ่มหลงระเริงในความอยากได้อยากมีมากขึ้น ฐานะความเป็นอยู่ของชายหนุ่มดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเขาใช้จ่ายเงินทองอย่างฟุ่มเฟือย จากบ้านหลังเล็กเขาสร้างมันใหญ่โตขึ้นภายในครึ่งปีเท่านั้นรถเก๋งคันหรูหลายคันจอดอยู่ภายในบ้าน ชายหนุ่มมีเงินจำนวนมากจากงานผิดกฎหมายเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายหลายครั้งที่พ่อแม่ของเขาเอ่ยถามในเรื่องที่มาของเงินเขากลับหงุดหงิด และเดินหนีไปทุกครั้ง จนกระทั่งมาถึงวันที่ชายหนุ่มนัดส่งสิ่งผิดกฎหมายกับชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างท้วมคนหนึ่งชายวัยกลางคนร่างท้วมกำลังยืนลับๆล่อๆอยู่ตรงหัวมุมของตึกชายหนุ่มมาตามเวลาที่นัดไว้ในขณะที่ชายหนุ่มกำลังส่งซองสีน้ำตาลให้ชายร่างท้วมเขาก็โดนตำรวจสองนายเข้ารวบแขนไว้ทันที ชายหนุ่มพยายามดิ้นขัดขืนให้หลุดออกจากการจับกุมเขาต่อสู้กับตำรวจจนหลบหนีมาได้ชายหนุ่มรีบวิ่งข้ามถนนโดยไม่ทันมองรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขับขี่มาอย่างเร็วมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชายหนุ่มจนล้มลงกับพื้น ผมยืนมองชายหนุ่มด้วยความสมเพชเวทนา ความโลภที่เข้าครอบงำจิตใจเขาทำให้ความดีและจิตสำนึกถูกบดบังจนมิดผมควรจะให้โอกาสเขาจริงๆอย่างนั้นนอหรือ แต่อย่างน้อยมนุษย์ควรได้รับโอกาสไม่ว่าเขาผู้นั้นจะดีหรือเลวเพียงใด ผมตัดสินใจยื่นโอกาสให้เขาโอกาสนี้ขึ้นอยู่กับเขาว่าจะรับมันหรือไม่และโอกาสนี้ผมมีให้เขาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พ่อและแม่ของชายหนุ่มวิ่งมาประคองชายหนุ่มไว้ใบหน้าทั้งสองร้องไห้เสียใจ ในการกระทำของลูก ทั้งสองขอร้องให้ลูกชายมอบตัวและกลับตัวเป็นคนดี นั่นคือโอกาสสุดท้ายที่ผมจะมอบให้เขาการสารภาพ และสำนึกในความผิดพลาดที่ตนเองก่อและจงน้อมรับในการรับผลของกรรมตัวเอง ชายหนุ่มผลักผู้เป็นแม่และรีบลุกขึ้นวิ่งหนีตำรวจที่กำลังร้องตะโกนให้หยุด ทันทีที่เขาวิ่งข้ามถนนลูกกระสุนจากที่ไหนสักแห่ง ซึ่งไม่ใช่กระสุนจากปืนของตำรวจก็ทะลุผ่านร่างเขาทันทีชายหนุ่มล้มลงกับพื้น ก่อนดวงตาจะมืดบอดลงชายหนุ่มเห็นเพื่อนที่เคยชักชวนเขาทำสิ่งผิดกฎหมายยืนหลบอยู่ในมุมมืดของตึก ก่อนที่ร่างนั้นจะหายไปในความมืดความเสียใจสุดท้ายหมดลง พร้อมกับลมหายใจ ชายหนุ่มนอนสงบนิ่งท่ามกลางความเสียใจของพ่อและแม่ โอกาสที่ชายหนุ่มไม่ยอมรับมันเขาคงไม่มีโอกาสในการกลับตัวเป็นคนดีอีกแล้ว หลายครั้งที่ผมเสียใจกับมนุษย์ ที่ไม่ยอมรับโอกาสที่ผมพยายามหยิบยื่นให้แต่นั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาผมคงทำได้เพียงเท่านั้น ในยามที่ความโลภเข้าครอบงำไม่ว่าเส้นทางนั้น จะมืดแค่ไหนมนุษย์ก็พร้อมที่จะเดินเข้าไป ไม่ว่าทางนั้น จะเสี่ยงอันตรายแค่ไหนก็พร้อมยอมรับเงินทองมากมาย ที่ได้มากลับไม่คุ้มค่ากับความสูญเสียที่เกิดขึ้น ความสูญเสียที่แลกมาจากความโลภนำมา ซึ่งความเสียใจของคนที่รักเสมอ